นอน
แบบหลายเลยครับ
ห้องก็ต้องแบบร้อยแบบ โอ้มันหิวข้าวเราได้ไอ้
อาจารย์ออสเนี่ยเลี้ยงหลายชนิดเนาะ
เอาจวดเลยครับ ผักกับมีหลายเลยเห็นไหมครับ
ครับ
อู้ผักอีหยังน่ะ
มีผักกรอบๆเลย
ใช่
ผักอีหยังครับน่ะ
ไอ้ยะ
ผักกาดอยู่
ผักกาดคอสอีกแล้ว
สลัดคอส
สลัดคอสเออ
ผมบ่เว้าหลายนี่เห็นนะนี่ผมขอ
เอาจวดเลยครับผม
ตัวอะไรครับ
อนุญาตเด้อน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเลยเนาะอ้ายเนาะ
ทำเองเลยครับ
ทำเมื่อกี้เลย
เอาดู
อืม
โอ้ จะกินจะเสียบแล้ว
อือหือ
อืม
แสบของแท้ได้ป่ะเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง ขอโทษนะครับ มันน้ำแน่นี่ อ้าว
อืม อืม
มีลมแห้งนะครับเนาะ
อืมเออกรอบดี
ยังครับเลดิตนะครับ
อือหือ หน่วยยังครับอ่ะ
บัก
อีดิ
นี่ดิดดิดนะครับ
ไม่รู้ หัวไชเท้าแดง
มันไม่ใช่ฟิวบุญเติม
อืมได้ เดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ้าว
มีเวลาพอแล้วครับ
ขอโทษด้วยไอ้มันบ่แม่นฟิวแหม
อืม
กินแบบนี้มันบ่แซ่บว่ะ
ขอโทษนะครับ
เอาเลยนั่นน่ะไอ้นี่ตัดเลยป่ะ
ใส่ให้ผมด้วย นี่
บาดมือกันเลย
นี่ครับนี่
ขอสามหนวดพ่อ
อืม
เอาไป
อืม
โอ้อันนั้นของแท้เลยครับ
อ่ะมันยาว
สี่กินเลยครับ
ลองกินก่อน
เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมาจวดน้ำกันเด้อบัดเด้อ
น้องไส้อาจารย์ออดมาแทนครับอาจารย์ออดมาบ่ได้พี่น้อง มันต้องสิได้อ้ายโทษเด้อครับ
โอ้เห็นแต่มันกินแสบๆนะแค่ต่ำครับ
หนวดมึก
อืม
อู้
โอ้ย
ไหวบ่น่ะ
ไหล มันเหนียว
มันไปติดคอเลยครับ
อืม
มันยาว
<laughs> มันยาว
เจอของแถวไปมัน
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ
ของแผ่นี่ ฟาด
เฮ้ย โอ้ขออนุญาตดูดน้ำโคกด้วยครับ
อืม ต้องอย่างนี้
เออ
บดินเขามาสองหมื่นครับ
อืม
กำลังออกจากศูนย์นะครับ เอามาบำบัด
อืมอืมอืม
แจมของเฉยเนี่ย
<laughs>
ตัดนะครับเลย
ขอโทษครับ แซ่บเนาะไม่ได้
แซ่บเนาะวันนี้
กินแบบอะไรเนี่ยต่ำ
อู้
กินแบบเดือดเข้าไปดูดเข้าไปยังอ่ะ
ใช่ผมไม่ใช่นะผมบ่ไหว
ของโดนแบบนี้แหละผมรักเลย
กราบน้องอัน บัดดีคนสวย
ประกันบ่ โอ้ยเถอะ
ผมจะเอานี่ละน้อยๆ
แซ่บหลายจนสำลักไว้
อืม
อือหือ อืม
กินผักแก้มหน่อย
เฮ้ย
ท้องเหี่ยอยู่
ของแท้
แซ่บดีแล้ว
มันกรอบไหมครับ ลึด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 เลย
กินจะแซ่บกูเว้ย
อืม
อืม สุดยอด
แซ่บเนาะขอโทษครับ
สุดยอดสุดยอด มา
มันจุ่มแซ่บครับ
เฮ้ยเบิร์ดดีเลย ว้ายพี่น้อง หยดตักตัก อือหือ อืม อืม อ่ะ
อืม
รถผู้ใดล่ะ
เออ
เอ้า
อืม
อันนี้มันยังไง
ใส่ปลาหมึก
โอ้ยใจเย็นเอาครึ่งก่อนทีละครึ่งกว่านี่ไม่ได้ แค่แถบติดคอแทบตายนั่งเงียบเดี๋ยวนั่งใช้มาแป๊บนึง
เอาอย่าตอบ
ให้ผมตัดซะ
เลือดเลือดแล้วเลยครับ
อืม
กินยังไงสิครับขออนุญาตนะครับเรื่องผู้หญิงกันไหมนะ
โอ้โหว้าว อือหือ
อืม
สุดยอดนะ
มา ว่ะ
อืม อืม
เผ็ด
ผมกินแตงมันผมเผ็ด
แซ่บด้วย
มีคนเล่ดิดครับ โน่นบางคนไทยผู้อื่นได้บัตร
อื้อหือ
ไม่เคยกินครั้งแรก
เขาเอิ้นนี่ยังไง
ไอ้ ฮาร์ดดิสว่ะไอ้แมน ยังก็ดิดดิดน่ะ
อะไรเล่นดิดๆแล้ว
ยังก็ อะไรนะ
ดิด
อีดิด
ไม่รู้อะเดาเอา จำเข้ามาถึง
โอ้ย
น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
ไม่ได้แกล้งเผ็ดนะเผ็ดจริงนะ
เออ
โอ้ยขอโทษครับ มันแสบนะ
มันแสบแล้วเนาะ
อืม
โอ้โห
โอ้
หืม
ตาย ตาย ไม่ได้เลยหมอแม่รู้เขาไปคิดตายหายเนี่ย
อืม
ตัวมันกระเดียงเนาะ
อ่า เผ็ด
ใส่ผักที่หลังก่อนครับ
เออมะละหวาน จะกินไม่ได้แซ่บเนาะ
ยังไม่เจ้ากินมาละก็แสบแล้ว
อู้ ผมมาไหวแล้วเลย ผมเบ็ดแซ่บ
เหมือนกันเลย แซ่บด้วยเผ็ดด้วย
โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมจะไปยามเนอะ
ยินดีเลยครับผม
ไปแบบธรรมดาโลกว่าจำนะเจ้าต้องเจอผม
เอาเบ็ดไปนำเด้อ ไปใส่เบ็ดเอาพยายาม
มันว่ามีหนูปะ
เอาใส่ไปเลย
มีหนูปะ
หนูนี่ครับ
ไปหาใส่แถวนั้น
อยู่ในเมือง
บ่
มันจะหนูปากแดง
หนูตลาดสด หนูตลาดสดได้ปะ <laughs> ไอ้บังหนูไอ้บ่มีขนน่ะนะหนูขี้เหี้ยนเนาะ ท่อระบายน้ำเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปยามบ่โดนหรอก ผมเคลียร์ธุระทั้งนี้เสร็จ
อืม แซ่บเว้ย
อืม
เดี๋ยวขอพักก่อนนะแป๊บนึง
โอ้
เฮ็ดครับ
อ๋อเดี๋ยว
สุดยอดได้แซ่บครับ
จิ้มเฮ็ดเองโอ้แซ่บของแท้ครับพี่น้อง <laughs> อ้าวอิ่มเหรอไม่ทำ
อิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
อิ่มด้วยเพชรด้วย
อิ่มเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวกะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเนาะสิ่งใดที่กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ
ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ขอโทษนะครับ
พฤติกรรมใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษหลายๆพี่น้อง
ครับผม อ่ะเฮียตั้มก็ ปิดรายการเลยก็ได้ครับ
ครับผมจังได้กะ
ครับผม
หยุดรายการไว้พอส่ำนี้เนาะขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามช่องอ้ายไส้
ครับ ฮ่องปง Channel ครับ
ฮ่องปง Channel เนาะ ครับผม
ครับเฮียตั้มหำต่งเนาะ
มีโอกาสเดี๋ยวผมสิไปยามนี่
ครับผม
ครับ
อ่ะ
จังได้ก็ฝากช่องไว้นำนะเด้อครับบ่ว่าสิ FC ช่องเฮียตั้มหำต่งบ่ว่าสิ FC ช่องฮ่องปง Channel
ครับผม <laughs>
ขอโทษครับ ตาย
พฤติกรรมใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษอีกเทื่อนึงเนาะครับ
ครับผม
ครับ
โชคดีมีแห้งสุขทุกคนครับลำๆ
สวัสดี
ครับสวัสดี
รวยๆ
ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไอเลียเฟียหมูจักไอเลียเฟียปะ
โอ้ยครับ
เผ็ดจริง
เลียเฟียมกจก
อืม
คือเบื้องหลังครับเบื้องหลัง
ทักมาหาผม
เออ
ไอเพิ่นผมก็ไปหาเพิ่นหลายเทื่อแล้วเดี๋ยวคันไปเมื่อใดเดี๋ยวผมบอกนัดมือ
ฝากติดตามเด้อ ตามช่องกับ
เอาได้เลยครับ
ไปน้ำกัน
ชายขวัญ หลอยสี้นี่ตากล้องของเราครับ
ไปใส่ไป หาเราบ่
น้องอันอันครับ
อยู่มินบุรีนี่
ไว้โทรบอกผมรถ <coughs> ไปหาเรา
น้องอันอัน
ทายได้บ่
ผมสิไปแบบนี้ผมมีสั้นแขไว้ก่อน
ยิ้มสวยๆหน่อยเร็ว
ครับครับ
ผมต้องไปแบบยิ่งใหญ่ไหม
ครับ
แม่นครับ
แล้วครับขอบคุณครับ เก็บของกัน